เมาฉ่ำยำบันเทิง
แซบลุกเป็นไฟไปเลยค่ะสำหรับลุคเดินสับบนรันเวย์ของหลินมาลินมิสแกรนด์จังหวัดภูเก็ต บอกเลยค่ะว่าจอสละอึ้งทั้งรั้งทั้งเว้าจนมีดราม่าว่าโป๊เกินไปหรือเปล่าเนี่ย งานนี้บอสณวัฒน์ว่ายังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าเปิดกองมาไม่ทันไรก็มีกระแสดราม่าซะแล้วสำหรับเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ที่ได้จัดงานเปิดตัวสาวงามทั้ง 77 จังหวัดอย่างยิ่งใหญ่ มีช่วงให้สาวงามทั้งหลายได้เดินอวดโฉมความงามให้เหล่าผู้ชม ซึ่งแต่ละคนก็จัดเต็มแบบที่ไม่มีใครยอมใคร แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาและผู้คนแห่จับจ้องหนีไม่พ้นชุดของหลินมาลิน สาวงามตัวแทนมิสแกรนด์ภูเก็ตที่มาในชุดผ้าซาโนติก ผ้าลายสายแร่ความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวภูเก็ต แม้ท่อนบนจะออกมาเป็นสูท working woman เท่ๆ แต่พอเลื่อนลงไปมองท่อนล่างนั้น มันเล่นกับใจสุดๆ เพราะเว้าแหวกแหกถึงสะดือ แถมยังรั้งเป้าสูงเดินแต่ละก้าวทำเอาใจคอไม่ค่อยดี งานนี้เลยเจอดราม่าถาโถม คนแห่วิจารณ์ยับว่าโป๊เกินไปหรือเปล่าทำไมชุดไม่ save นางงามเลย แถมบางคนยังมองว่า เอ๊ะ ใส่เว้าขนาดนี้จงใจแย่งซีนคนอื่นหรือเปล่านะ จนกลายเป็นดราม่าสร้างความฮือฮาในวงการนางงามไม่น้อย แน่นอนว่าถูกพูดถึงสนั่นโซเชียลขนาดนี้ เรื่องก็ต้องไปถึงหูของบอสณวัฒน์แน่นอน ซึ่งบอสก็ได้ออกมา react ชุดของสาวหลินในงานเปิดตัวแล้วว่าไม่ค่อยปลื้ม แต่ที่ไม่ปลื้มน่ะ คือรอบชุดราตรีเพราะไม่ค่อยส่งคนหลินสามารถแรงกว่านี้ได้อีก ส่วนชุดเว้าสูงเจ้าปัญหานั้น บอสขอสวนกระแสโซเชียล และอวยยศว่ามันว้าวมาก ว้าวแบบว้าว พร้อมยกว่าถ้าให้พูดถึงชุดที่หวาดเสียวสุดๆในมิสแกรนด์ปีนี้ ก็คงเป็นชุดไหนไปไม่ได้ นอกจากชุดของหลินมิสแกรนด์ภูเก็ต นอกจากนี้สาวหลินยังได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว โดยพูดถึงชุดนี้ว่า Business Woman เป็นคำสั้นๆ ที่นิยามให้เพศหญิงที่ทำงานด้วยตัวเอง ไม่ต้องมีธุรกิจใหญ่โตหรืออาชีพใดๆ เพียงแต่พร้อมที่จะทำงานด้วยตัวเอง ซึ่งนี่เป็นการนำเสนอผ้าซาโนติก ลายสายแร่ของชาวภูเก็ต เป็นลายผ้าที่จดลิขสิทธิ์เพื่อการนำมาใช้ประโยชน์หรือในทางการค้าให้ชาวภูเก็ตสำหรับดราม่าที่ใครจะว่าห้าวกีขาสั้น ก็ขอชี้แจงเป็นภาษาอังกฤษว่า It's my body and please mind your own business. 'Cause I run this business with my brain. แปลสั้นๆ แซ่บๆว่านี่ร่างกายของฉัน เอาล่ะไปห่วงเรื่องของตัวเองเถอะ เพราะธุรกิจที่ฉันสร้างมา ฉันทำมาด้วยมันสมองของฉันเอง โห พูดขนาดนี้ก็ต้องพกความมั่นใจมาแน่นกระเป๋าแน่นอน เพราะสาวหลินก็มีดีกรีเป็นถึงอินฟลูเอนเซอร์ด้านความงามและแฟชั่น ที่มีแฟนๆติดตามมากมาย นอกจากนี้เธอยังมีแบรนด์สกินแคร์เป็นของตัวเอง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงเลือกชุดนี้ในการเปิดตัว หูแซบทั้งสวยทั้งเก่งแถมมั่นใจเกินร้อย ตัวแทนผู้หญิงยุคใหม่เวอร์ ยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้สาวหลินและสาวงามทุกคนให้เต็มที่กับการประกวดในครั้งนี้นะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ